ฮ่าฮ่าไหลจอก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 เป็นที่พอใจ อืม
ในเรื่องมัน
เดี๋ยวทั้งใหญ่ไม่ไหวนี้เนาะ มาเห็นหานอยู่
นี้แหละชีวิต
ได้ที่ต้องการแล้วบัดนี้
บางวันก็มีสาระ บางวันก็ไม่มีสาระ
ล้างฝุ่นล้างค้อยเอาครับ
บางวันก็มีสุขบางวันก็มีทุกข์ปะปนกันไปนะครับเนาะสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะครับ
อ่า
เมื่อนี้จะมาต่อ
เจาะหูนี่เอาทอนี่ซ้อเข้าไปเป็นข้อนอสามทางเนาะ
ปั๊มแช่นะครับหรือว่าไดโวนะครับกับเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ไปใส่น้ำออกไป
แผงแผงโซลาร์เซลล์อยู่ในในนานะครับอนาปใส่มา
มีสว่าน อยู่ไฮอยู่หน้า
ทำการเกษตรหดผักนะครับ
เอามีดนี่ละขวานเอา
หดผักหดตรงโกโก้ของพอนะครับ ต่อให้พอเพิ่น พอเพิ่นจากได้เนาะครับเนาะ ติดตามชมได้เลยครับ
เป็นหูแบบนี้ นะครับสูงชันแบบแนวเรียบ น้ำไหลซับนี่พี่น้อง ไม่ work ว่า ไม่ work ไม่ work ไม่ บ่ได้ผลเท่าที่ควรครับพี่น้อง เนื่องจาก สายไฟจากเทียงหน้า มาหาตัวใดตัวมาแบตมันยาวเกินไป ทำให้เสียพลังงานเนาะ เสียพลังงานใดบ่แห้งพอ บัดนี้ ย้ายหมอแบต มาไว้ใกล้ๆ นะครับ ย้ายหมอแบตมาไว้ใกล้ๆกับแหล่งน้ำก็มองใด ตามสายที่เขากำหนดมาห้าเมตร น้ำออกแห้งครับพี่น้อง ออกแห้งได้ผลพอใจ นะครับ ตอนนี้กำลังขุดหลุม เมื่อสีเอาถังมาตั้งนี่ครับ
คนลุงจะ ผู้ส่งหมายลง
อืม <laughs> ถังตั้งอยู่หันเนาะน้ำค่อยๆเสียเวลา บ่แห้งพอพอเอาแบต ใหญ่ไม่ไหวนี้ปากเปกขีบปากขีบ <laughs> ใส่ได้เบื้องน้ำฟุ้งสูงนะครับ สูงหอดพี่ในระดับตามที่ต้องการ โคลุมตั้งทำห่านตั้งถัง เดี๋ยวถังใหญ่ไม่ไหวนี้เนาะ มาเห็นห่านอยู่ ได้ที่ต้องการแล้วบัดนี้ นะครับขุดหลุม สิคาดเรียบร้อยตั้งถังเลยครับ หนึ่งถังสิใส่สองถังนะครับ อีกถังหนึ่งพท่านเอามา ใส่สองถังคู่กัน ไปเป็นการทดสอบนะครับนะถังเดียวกัน จากที่แรกน้ำขึ้นบ่แห้ง เอาแบตมาไกลๆ ฟุ้งจุดฟุ้งจุดแล้วบัดนี้ฮะ ลบ ปึ๊บ ปีดไปแล้ว ยกเบิ้ง ฮ่าฮ่าไหลจอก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 เป็นที่พอใจ อืม
ในเรื่องมัน
ครับ
แห้งแล้ว
รอเบิ้ง แบตหน่อยนี่สิได้ กำลังไฟจัก นาทีจักชั่วโมงนะครับ
ครับ
เอาถังที่สองมาแล้วครับ กำลังตกแต่งใหม่อยู่ ทอมันหัก
หนูเขาไปกัด
ครับนะ หนูเขาไปอยู่บริใช้งานโดน
มันยัง ยังไม่รู้บ่อยู่หันเบิ่งดู
ออกแล้ว เอาละครับจากการตกแต่งถังไปนำนะครับถังที่สอง เบิ่งระดับน้ำไปนำ ใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วน้ำทั้งขีดนี่ละ ภายในห้านาที ไวเหมือนกันแห้งแห้ง ห้านาที สองร้อยลิตร ล่นไฟ ท่อล่นไฟ ครับ ที่แบบชาวบ้านชาวบ้าน ท่อล่นไฟให้มันอ่อนนะครับ มันสวมคนนี้ มันอ่อนมันสิบานออกสวมคนนี้ก็สิหัดแน่นเข้าไปแบบนี้ อยู่ น้ำไปก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่หอดพี่ละ ใส่ได้แล้วใส่ได้แล้ว ใส่ยางหัดเข้าไป มันบีบเข้าไป แน่นมาเนี่ยฮะ
สุดยอด
เรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ เบิ่งน้ำ ฮึๆปริมปริมละ ถอดก่อนบ่ ตั้งเบิ่งมันหันออกนอกสิ เห็นบ่ เออ ใส่ก็หันออกนอก เต็มแล้วพี่น้องมันเนี่ยเออดับก่อนดับก่อน อืมปากคีบเอาก่อน เอาครั้งเดียวพอ
พอพอ
อ่าตันสายตัวเก่าไว้นะครับ
เอาเปิดตะกอนให้น้ำมันไหลก็ที่ขี่คุณนั่นนี่ไหลออก
อ๋อ เดี๋ยว ลอง ถังใหม่ ปากคีบเอาแบตปืด ไหลแล้วจอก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 
มันพิษว่าสิพูนพู
น้ำไหลแล้วครับ น่าเปิดให้ล้างถังก่อน ล้างฝุ่นล้างพลอยออกก่อน อ่าต่อสายยางไว้เรียบร้อย รอการพิสูจน์ว่าน้ำเต็มถังนี่ สายยางฮดทางพูนประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะก็สิไหลแห้งสำใดนะครับเนาะ นะถือให้แน่ แป๊บหนึ่ง จะบอกเองครับ งานเห็นอยู่บ่ถือนี่ครับ
เห็น
เป็นขั้นตอนต่อไปเห็ดทองอสามทางครับพี่น้อง งาน ไอ ดี วาย นี่ฮะ เจาะหูนี่เอาทอนี่ซ่องเข้าไปเห็ดเป็นข้องอสามทางเนาะ เพื่อใส่น้ำออกไป ครับ มีสว่านเห็ดอยู่ไฮอยู่หน้า เอามีดนี่ละขวานเอา นี่เป็นหูแบบนี้ พอล้มกับนี้
เออ
ได้ข้อต่อสามทาง
จอย
ต่อแล้วพี่น้อง
คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อ
เก็บข้อต่อของงอเอาเอง
ทั้งนี้
เอากองถิ่มของเรือครับ
เทียนถัง
พอใช้ได้มาดัดแปลงทำเอาเนาะ
ประกอบด้วยสมุนไพรไทย
นี่ครับหูหนึ่ง
เมล็ดถั่วดาวอินคา
อันนี้
ลูกยอผลสมอไทยเนื้อ
อยู่จังซี่เนาะ
เสริมอาหารเอกสารระบบอาหารเจ็ดสามขีดหนึ่ง
ปาด ครับ คือซุปลงนี้
หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดขีดศูนย์ศูนย์
น้ำออกทางนี้
ศูนย์สามและอย่าลืมมอบน้ำหมักสมุนไพร
ครับ เฮ็ดกับผ้านะครับเนาะเนี่ย เลยปาดลง อืม ปาดลงเลิกๆเกลือไว้ ครับปาดแล้ว เนี่ย ให้มันทอกันทั้งสองข้าง นี่ครับ เสมอกัน สมนัดบานนี่ล่นไฟก่อนเด้อครับเด้อ นี่ครับ ล่นไฟให้มันอ่อน ก็ดึงออกมาบัดนี้ น่ะเดี๋ยวมันอ่อนแล้วมันอ่อนแล้ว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  นี่ครับ บีลงมาแนวนี้ แล้วมันสิบานออก ว้าว ว้าวว้าวว้าวเห็นไหม นี่ นี่ครับจัดเป็นระเบียบสักครู่มันก็จะแข็งโต นะครับเนาะ นี่ บิดลงมาให้มันแข็งต่อ เดะมันก็อยู่แล้ว ข้างนี้ก็คือกัน นี่ครับ แข็งต่อไว้ แป๊บหนึ่งประมาณสองสามนาทีหรือจุ่มน้ำเลยก็ได้ เอาละ ยังออกยังเขาก็กองขี้ไฟอยู่นี่ละมันนี่ เน่ครับแข็งโตแล้ว อยู่โตแล้ว ตัวนี้ก็ลดไฟมันบานไว้ นะ ส่วนที่เหลือ เก็บรายละเอียด มันจะเซนแล้วก็เอาหินกระดาษทรายคัดครับ กระดาษทรายคัด เนี่ยมันมีกระดาษทรายกับหินครับหินลับมีดก็ได้ ถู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 นะครับเนาะ เกลี้ยงสะอาด เราก็มาซบลงนี้บัดนี้ นี่ ปึ๊บ นี่ครับ ซบลงนี้นี่เอากาว
โอ้มันสิอยู่เด้
ซบลงนี้ กาวท่านะครับกาวท่า กาวเชือกมัด
ยังบ่เอา
เพื่อความแน่นหนานะครับเนาะ ตัวนี้เป็นสายในมันนะครับเนาะ สายใน ใส่ท่อนี้ นะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
ใส่ท่อนี้ซุบลงนี้
ช่วยกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ
ใส่ท่อซุบลงนี้ นะครับ